อู้กำไทยอ่ะอู้กำไทย
เออ พูดกันไทยอะ
เออ
ภาษากลางค่ะภาษากลาง
ดูแลสุขภาพก็คือหนึ่งคือแม่เป็นคนสุภาพจิตดี เป็นคนปฏิบัติธรรม สวดมนต์ไหว้พระนั่งภาวนา แล้วก็สองกินอาหารเสริม พวกโปรตีน แคลเซียม แคลเซียมนี่ก็ไปซ่อมแซม กระดูก ทานมานานแล้วตั้งแต่ก็ตั้งแต่อายุสามสิบกว่าแล้วแม่ทานเมื่อก่อนทานวันละเม็ด แล้วต่อมาอายุเยอะขึ้นก็เริ่มทานสองเม็ดเช้าเย็น แล้วตอนนี้อายุย่างหกสิบเก้าก็ทานวันละสี่เม็ดเช้าสองเม็ดเย็นสองเม็ดแล้วก็ทานโปรตีนทุกอย่างที่มันเป็นซ่อมแซมอะคือซ่อมแซมภายใน คือรักษาภายในไม่ได้รักษาภายนอก ถ้าเราเป็นแล้วมารักษา มันมันมันรักษาปลายเหตุ มันไม่หายมันไม่ทันการ เราต้องกินพวกอาหารเสริมนี่แหละ อาหารเสริม แคลเซียม โปรตีนเป็นคนไม่เครียด ไปหาหมอไปตรวจหมอจะตรวจสุขภาพผู้สูงอายุ ไม่มีความหนึ่งความดันไม่มี น้ำตาลในเลือดไม่มี ไขมันในเลือดไม่มี ไม่มีอะไรสักอย่างหมอชมว่าไปดูแลสุขภาพยังไง ก็บอกก็บอกตามนี้แหละ
แล้วแม่แม่กินน้ำมันป่ามากี่ปีแล้ว
น้ำมันปลาเหรอ มันปลาก็กินมาหลายปีก็กินร่วมกันนี่แหละ
สิบสาว
ก็กินตั้งนานแล้วอะน้ำมันปลากินตลอด
สิบสาวปีได้เหรอยี่สิบปีได้ไหม
ประมาณประมาณนั้นนะยี่สิบปี
ประมาณยี่สิบปีน้ำมันปลา
ค่ะแคลเซียมแคลเซียมก็กินมาตั้งนานแล้วแคลเซียมนี่กินตั้งแต่กินวันละเม็ด
ยี่สิบปี ทุกวันนี้หลังไม่ไม่ค่อม แข็งแรงขับรถได้
แข็งแรงขับรถได้สบายสบาย
ขับรถไปวัดไปวาได้เลย
สบายเลยไปไหนได้สบาย
อ่าขับ ขับคนเดียว
ใช่ขับคนเดียว
แล้วเพื่อนแม่เป็นไง
แต่ละคน
เพื่อนแม่แต่ละคนเขาหลังค่อมไปหลังค่อมหมดแล้วงอมกันหมดแล้ว
หลังค่อม
บางคนก็ความสูง
ข้อเสื่อม
ข้อเสื่อม ความสูงลดลง แล้วของของแม่นี่ความสูงยังเท่าเดิม อายุหกสิบเก้าย่างเจ็ดสิบแล้วความสูง
ฟันยังครบทุกซี่
ฟันยังครบทุกซี่นี่เห็นไหมฟันครบทุกซี่มีสุขภาพร่างกายดี ในร่างกายไม่มีโรคภัยไข้เจ็บอะไรสักอย่าง
อ่าแล้วเอาเฮโมฮิมมาให้ทานเป็นยังไง เออ เฮโมฮิม
เฮโมฮิมก็ทานแล้วก็ดี ทานแล้วไม่เพลีย
ไม่สิ
ร่างกายสดชื่น ตื่นตื่นเช้ามาก็สดชื่น ก็ลองก็ลองทานดูเพิ่งทานดูก็ดีอะรู้สึกว่าดี
หลับหลับสบาย
หลับสบายหลับลึก หลับสบาย เครื่องสำอางก็ดี โฟมโดยโฟมล้างหน้าดีมาก
ผมหน้าอะโตมี่ดีมาก
ใช่
ชอบ
ชอบดีมากโฟมล้างหน้าดีมาก
ชอบเลย
แล้วแล้ว
แชมพูก็ดีมากหอม
อ๋อ
แชมพูนี่หอมแล้วครีมทาหน้า
เออ ครีมทาหน้าก็ดีมาก
ถูกด้วย
สุดยอดถูกด้วยราคา ราคาก็ถูกไม่แพง ดีมากโฟมล้างหน้าก็ทุกอย่างดีหมดอะของอะโทมี่อะ
ใช่ค่ะ
ครับ
ใช่ดีมากทุกอย่างดีมาก
แม่ชอบคะแนนเต็มสิบให้กี่คะแนนนะโทมี่
ยาสีฟันยาสีฟันก็ดียาสีฟันแปรงฟันดีมาก
ยาสีฟันกับแปรงสีฟันเออ
อ่ะไม่ให้กี่คะแนน
คะแนนเต็มสิบแม่ให้กี่คะแนนคะสำหรับอะโท
ถ้าสิบนี่สิบคือชอบ
อะ
มี่
อะโท
มาก
สิบนี่คือแบบดี
มี่อะ
เออ
เออสิบคือชอบมาก
เก้าสิบเก้าตอนนี้จะเปลี่ยนมาใช้ของอะโทมี่หมดเลย
อ่า
ของของของยี่ห้ออื่นที่แพงๆนั่นจะเลิกใช้แล้ว รู้สึกว่ามาใช้ของอะโทมี่อะดี
ขอบคุณครับคุณ
ขอบคุณค่ะแม่
ค่ะดีม
แม่
ขอบคุณค่ะสุด
าก
อ่า
ยอดเลยค่ะแม่ขอบคุณมากค่ะสุขภาพดีไปพร้อมๆกันนะคะจะได้สุขภาพดีเหมือนแม่นะคะ
นี่นี่ดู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 อาหารเสริมแม่ผมของโดบของโดบสารพัด
เขาไปเห็นของแม่เขาบอกบ้าโอ้
นี่นี่น้ำมันปลาโทมี่เฮโมฮิมอะโท
เราเอาอยู่
ไม่พอไหม
มี่
ไม่พอเอามาอีก
ลูทีน คนแก่มีปัญหาเรื่องตาเป็นเออสายตาสายตามีปัญหาอะไรนะ
อร่อย
มีดำเม็ดดำดำมีเส้นอะไรในลูกกระตาเงี้ยเขาก็แนะนำให้แม่ทานตัวนี้เออโปรตีนแม่ก็ทานนะสารพัดนะครับ
มีอะไรนะ homemade ของ